สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Retro mini นะครับ หรือพิมพ์นิยมนะครับ ตัวเล็กที่สุดนะครับ อันนี้กล่องของเขานะ กล่องของเขาที่จะเขียนว่า Retro mini นะครับ มันจะมีแค่ 2 ปุ่มเองนะ แต่ว่าสาเหตุที่มารีวิวตัวนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาจะมีรุ่นจิ๋วๆออกกันมาเยอะแยะมากเลย รู้สึกว่า <coughs> Anbernic จะออกมินิออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ Anbernic ออกมาเนี่ยจะจิ๋วกว่านี้ แต่จอเท่ากันนะครับ CPU ไม่รู้ของตัวใหม่เป็นอะไรนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยแพงมาก เพราะว่า <coughs> คนนิยมไซส์เล็กนะครับ อันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันว่าราคาต่างกว่ากันถึง 3-4 เท่า <coughs> แต่ว่าจอเล็กเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จอนิ้วกว่าๆหรือ 2 นิ้วนะครับคำว่าพิมพ์นิยมหมายถึงว่ามันจะเป็นลักษณะ Gameboy คล้ายๆ แนวตั้งแบบนี้นะครับ Gameboy แนวตั้งแบบนี้เนี่ยพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้ Miyoo Mini นะครับ ถ้าตัวไม่พิมพ์นิยมมันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ อาจจะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือทรงจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ ตัวนี้ Fox และ Data Fox แต่ว่า Memory น้อยมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็น flip นะครับ แต่แจกกันไปหมดแล้ว flip นี่คุ้มที่สุดนะครับ รู้สึกจะเป็น Power Kiddy Q90 หรือไงนะครับ แต่กล่องนี้ไม่เขียน Power Kiddy นะ รุ่นตัว flip <coughs> มันก็จะดีไปอย่างจอ 3 นิ้วด้วย เล่น PS1 ได้ด้วย flip พอพับเก็บปุ๊บแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นป้องกันหน้าจอไม่ให้เป็นรอยนะครับ แต่นี่ไม่มีตัวจริงให้ดูเพราะแจกเขาไปหมดนะครับ ซื้อมายกโหลเลยตอนนั้นนะครับ แล้วก็พิมพ์นิยมตัวพ่อนะครับ ที่ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือเจ้า Miyoo Mini ที่มากับไม่มากับกล่องนะครับ มากับซองแบบนี้เลยนะครับ มาเปรียบเทียบขนาดนะครับ Miyoo Mini ยังเล็กกว่าด้วยซ้ำนะครับ original นะ Miyoo Mini นี่เล็กกว่าจอใหญ่กว่าด้วย เป็นยังไงตัวนี้มันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เล่นมือเดียวมีสีปุ่ม CPU แรงกว่านะครับ CPU ตัวนี้นะครับ ที่จะมารีวิวกันวันนี้เนี่ย น่าจะตัวเดียวกับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับใช้ถ่าน ใช้ถ่าน BL นะครับ BL5 นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดตรงนี้กันเพิ่มเติมเดี๋ยวขอโชว์ไอตัว ฝุ่นเกาะเลย ตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันนะใช้ถ่านคล้ายๆกันที่ผมโชว์ตัวนี้เพราะเมนูมันเหมือนกันมาก นะครับ เมนูมันเหมือนกันไม่รู้มีแบตเปิดดูได้เปล่าเอ่ย ไฟไม่ขึ้น เรามี2ตัวตัวนี้นะ อย่างอ๋อแล้วเราก็ชาร์จแบต นะครับ เมนูมันเหมือนกัน นี่ เอา มานี่ เมนูมันจะขึ้นมาเป็นไอ้รูป ฟุตบอลนะครับเป็นรูปเกมแบบนี้ นะครับ นี่ลูกทำตุ่มหายไปไหนแล้วไม่รู้ นะครับมาปิดฝาตัวนี้ก่อน มาเปิดดูเมนูตัวนี้กันนะครับนี่ ขึ้นมาแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ผมเปลี่ยน background นะ ผมเปลี่ยน background ก็เลยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวปิดเปิดตัวนี้ใหม่เพื่อให้เห็น นะครับ นี่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ double game ได้เมนูต่างกันนิดเดียวคือสามารถเอาสาย AV ต่อข้างหลังนะครับแล้วก็ เล่น two player ได้เครื่องนี้ นะครับ two player ได้โอ้ยตายแล้วร่วงหมด ปิดก่อนโอเคนะครับ ตัวนี้ทำไมถึงชอบนะครับ แปลกมากหน้าจอรายละเอียดน่าจะไม่เท่ากับพวกนี้หรอกพวกนี้น่าจะ480 คูณ 640 <coughs> ตัวนี้น่าจะแค่320ด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่า เล่น Gameboy Advance ได้ดีมากนะครับและใส่เกมง่ายกว่าตัวนี้ไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวหรือผมยังไม่ได้ลองก็ไม่รู้นะ รุ่นนี้ ถ้าหากว่าเรากดเข้าไปในเมนูนะครับ เข้าไปในเมนูเช่นสมมุติว่าจะไปดูภาพนี่นะ กดเข้าไปในเมนูแล้วเข้าไปดูภาพนะครับตอนนี้เราใส่ SD card อยู่มันจะขึ้น U disk กับ SD card นะครับ U disk นี่ก็คือภาพที่อยู่ในเครื่องนะครับเราจะเห็น directory มันเขียนว่า picture แล้วก็มีภาพอยู่2ภาพนะครับ ถ้ากด B ถอยออกมา เข้าไปใหม่ นะครับแล้วเรา ลงไปที่ SD แทนนะครับ อันนี้ ถูกป่าวะ ทำไมมันยัง U disk อยู่วะ นี่นะครับ อันนี้มันขึ้นว่า SD card folder picture เหมือนกันนะครับ ก็คือผมก็ไปสร้าง directory ตัว capital ทั้งหมดนะ ตัวใหญ่ทั้งหมดนะ แล้วก็เอาไฟล์ภาพเนี่ยใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่าเปิดติดนะครับตัว OS มันจะรู้จักว่า folder picture นะครับ ถ้ามีรูปอยู่ในนี้ก็จะเปิดติดเลยนะครับ เลือกรูปได้ เพราะฉะนั้นก็ทำแบบเดียวกันกับเกมนะครับ create folder ที่ชื่อว่าเกม capital หมดเลยเหมือนกัน <coughs> หลังจากนั้นเราก็ก๊อปเกมใส่เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ผมก๊อปเน้นแต่ GBA เพราะว่าเกม GBA มันภาพออกมาสวยมากนะครับ SD card นี่โฟลเดอร์เกมนี่เกมที่อยู่ใน SD card นะครับ เกมนี้ไม่ได้มากับตัวเครื่องนะครับ เกมที่ชอบเล่นมากเลย Super Robot นะครับโหลดช้านิดนึงเกมใหญ่ ถ้าเกม4กิก8กิกโหลดแป๊บเดียว ไอเกมนี้16กิก16เมกโทษที <coughs> นะครับ ชัดกว่าพวกเกม NES นะครับ เดี๋ยวไปดู Mario Mario ภาพจะแตกๆนะไปไหน โอเค เดี๋ยวจะกดดู Mario นะครับ นี่2ปุ่มนะครับ เซฟได้ด้วยนะครับ save state โหลดได้นะครับจะไปดูเกม Mario นิดนึง เพื่อให้เห็นว่าภาพมันแตก UDIS และชื่อก็ไม่ใช่เลยนะ ถ้าเป็นเกม GBA นะครับ ชัดหมด แต่พอเป็นเกม Mario แล้วไม่ชัด Ghosts and Goblin มันเรียกว่า Super Plumber อยู่ไหนวะSuper Plumber วะ Super Bowling SFC ไปไหนวะ Super Plumber นี่ Super Plumber นะครับนี่มาริโอภาพมันแตกนะครับ ตัวหนังสือจะไม่ชัดเลยนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ และปุ่มของ NES สลับกัน ปุ่ม A ไปเป็นปุ่ม B ปุ่ม B ไปเป็นปุ่ม A แต่ถ้า Game Boy Advance ปุ่มตรงเสียงชัด ภาพชัด โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ นี่ด้านหลังให้ดูหน่อย ประมาณนี้ 9 นาทียังไม่ถึง 10 นาที แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ